สวัสดีครับ FC ลุงพล ทุกทุกคน วันนี้ว่าจะนอนสัก 7 วัน 7 คืน 7 ชั่วโมง 7 นาที 7 วินาที 7 ไมโครวินาที แค่ฟังว่านอน 7 วัน 7 คืน 7 ชั่วโมง 7 วินาทีทำไมไม่นอนไป 7 ชาติซะเลยอะ ไร้สาระ วันนี้เรามาพูดเรื่องธรรมะกันหน่อย ไม่ใช่ว่า มีห้องพระใหญ่ๆแล้วจะเป็นคนดี ไม่ใช่ว่า ไหว้พระทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน แล้วจะเป็นคนดี การที่จะเป็นคนดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ว่า เราท่องจำหรือเราปฏิบัติ การท่องจำให้คนดูให้คนฟังนะ มันดูมันฟังแล้วเพราะ เพราะพริ้งมากเหมือนนักร้องไง พวกนี้มันจะเพราะ เพลงที่เกิดออกมาจากใจท่องจำจนดังน่ะ ไก่จ๋านั้นออกมาจากใจ <coughs> ร้องแล้วน้ำตาถึงไหล มีห้องพระใหญ่ๆไหว้ทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็น ท่องจนจำ คนที่เขาไปเห็นโอ้ยคนธรรมะธัมโม ดูสิ คนเนี่ยเขาธรรมะธัมโมนะ โอ้ย เขาไม่คดไม่โกงใครหรอก เขาเป็นคนดี เขาไม่รับบริจาคใครหรอก แต่พริกไทยกิโลละ700 <coughs> กินไม่ลง โอ้โห มันจะสำลัก การจะเป็นคนดีมากหรือดีน้อยนะ่ะ FC ลุงพลทุกทุกคน ต้องนำไปปฏิบัติง่ายง่าย ไม่จำเป็นต้องเป็น FC ลุงพลก็ได้ ใครใครก็นำไปปฏิบัติได้ง่ายง่าย คุณไม่ต้องไปรักษาศีล 5 ศีล 10 ศีล 8 ศีล 220 คุณไม่ต้องไปอ่านตรงนั้น ไม่ต้องไป ผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว ให้คุณปฏิบัติ3อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ด้วยกาย ถึงเบียดเบียนได้ให้น้อยที่สุด ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยใจ ละเว้นไม่ได้ ให้น้อยที่สุด ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยวาจา ถ้าทนไม่ได้ ก็ให้น้อยที่สุด ก็ วันนี้ตื่นมาก็เอ๊ะเห็น อะไรมาจับออกไปหน้าบ้านตื่นขึ้นมาก็ออกหลับไม่ลงละ <coughs> เห็นนกมาเกาะอยู่หน้าบ้าน เราก็ตกใจนกอะไรบ้างเอ๊ะ นึกภาพมันไม่ออก อ๋อมันนกอินทรีเนี่ย หาค้นหาภาพที่ไหนมันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วทีนี้มันก็เราไม่มีเครื่องปริ้นน่ะจะปริ้นภาพออกมาแต่ก็เอานกที่มีคุณธรรมมีศีล นี่พญาครุฑนะเนี่ยรูปพญาครุฑมีศีลนะ มีศีล จนคนยกย่องว่าเป็นสัตว์ที่สูงส่ง พญาครุฑเนี่ยเป็นสัตว์ที่สูงส่ง สูงส่งมากนับถือศีลสูงนะ แต่เมื่อก่อนผมเคยดูหนังนะดูหนังของใครนะหนังโบราณหนังเก่าๆดาราเก่าๆเดี๋ยวนี้แก่ไปแล้วอัมพาภูสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เป็นนางที่ว่าพญาครุฑเนี่ย แอบขโมยนางไปแล้ว เอานางยัดใส่ในขนในอะไรแล้วก็บินกลับไป ลื่นเลงกัน ขนาดมีศีลนั่นน่ะ ไปเอาเมียเข้ามา หนังตอนนั้นน่ะก็คงจะรู้นะอันนั้นเป็นหนังภาพยนตร์ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็อุบาทมากเลย เรื่องพญาครุฑเนี่ยที่คุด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 เนี่ยที่เขา พูดกันทุกวันเนี่ยนะ โอ้ยลุงพลมีทั้งพญาครุฑพญานาคเนี่ย FC ดูดีๆนะที่บ้านลุงพล มัน เห็นปากมันงุ้มงุ้มไม่ใช่ว่าตีเป็นพญาครุฑไปหมดนะ ต้องดูด้วย อีแร้งมันก็อีแร้งเนี่ยมันก็เป็น อีแร้งในปากมันก็งุ้มนะดูดีๆนะ พญาครุฑจริงๆนะโถตรงหน้าผากตรงไอ้นี่นะ ที่เลยหน้าผากขึ้นไปนึงเขาจะเป็นหงอนสวยเหมือนพญานาคเลย ต้องดูดีๆมาปากงุ้มเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นอีแร้งนี่ ลุงพลเอาอีแร้งไปไว้ในบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลยต้องให้ยูทูบเบอร์หรือ FC ต่างๆเนี่ย เอามาดูสิเอามาวิเคราะห์วิจารณ์กันสิ อีแร้งเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ว่า กินของเน่าของอะไรเนี่ยมัน กินเป็นแบบของเน่า หรือ ไปแย่งเขากินเนี่ยดูในทีวีได้เห็นไหมเยอะแยะไปเลย <coughs> แต่เราไม่ต้องพูดถึงหัวอีแร้งมันเนาะก็รู้อยู่อีแร้ง <coughs> มันเหมือนไก่ไซง่อนน่ะ และ อีแร้งนี่มันเป็นสัตว์ที่ว่าหาเหยื่อที่บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้อีแร้งจะลงจิกลงอะไรเลยนะ มันหิวพวกนี้มันหิวเหยื่อ วันนี้ที่จริงก็จะออก มาพูดเรื่องอะไรอ่ะก็เรื่องนี่แหละเรื่องพญาครุฑเรื่อง อะไรอีลงอีแร้งนี่แหละดูดีๆ FC เราดูดีๆให้ลุงพลนะเอามาให้ดูดีๆ ที่แน่ๆนะเอาไปให้จ่าอาร์ตดูดีๆจ่าเอ็มอ่ะ องครักษ์อ่ะเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะเขา ทำงานในด้านนี้ ถ้าเป็นพญาครุฑจริงๆนะมันก็ แต่เรากวนไม่ใช่อ่ะดิกวนจะเป็นอีแร้งไงดูดีๆถ้าเป็นอีแร้งก็ออกจากบ้านไปซะ มันไม่สำคัญหรอก บางคนเขาก็ไปค้นหากันนะในอินเทอร์เน็ตในหูโซเชียลต่างๆความดีความงามของ พญาครุฑตัวนี้มันเป็นยังไง มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย คุณลองไปค้นดูหนังที่อำภาภูสิทธิ์แสดงเรื่องในสมัยเมื่อก่อนนู้นนะพ.ศ. 2500 กว่าหน่อยๆอ่ะ นั่นแหละมันก็มีข้อเสียนะ พญาครุฑอ่ะ ขโมยเมียเข้าไป โอ้โห ดูดแข้งดูดขาเขาจนเป็นรอยช้ำอ่ะหนังเมื่อก่อนนี่พูดความจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมก็เข้าไปอ่านในเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ย ลุงพลน่ะ คนในละคน ที่จริงเนี่ย พูดตามความจริงนะที่จริงผมก็อยาก จะขอโทษพญาครุฑนะ เพราะ ผมนับถือเข้ามาก่อนผมเคยปกป้องพญาครุฑมาก่อนนะเคยปกป้องพญาครุฑมาก่อน สมัยเมื่อก่อนเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้วนๆน่ะตอนลุงพล น่ะยังเป็นชาวบ้านธรรมดานะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอุ้ยทะเลาะกับ แบบกัดกันน่ะกัดกับพญาครุฑอ่ะเหมือนไก่ตีกันน่ะตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาโอ้โหตอนนั้นนะ มันมากผมเข้าไปด่าไอ้นั่นน่ะไอ้ ที่ว่าไก่ขาวนั่นนะพญาครุฑตีกับตัวเมีย ตัวผู้กับตัวเมียแต่พญาครุฑก็เสียหน่อยพญาครุฑเสียหุ่นหน่อยน้ำหนักไม่พอ ต้องเดินหนี ต้องเดินหนี เนี่ยพญาครุฑก็ ส่งอีแร้งไปอีกตัวหนึ่ง ไปสู้ต่อ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนผมเคยนับถือพญาครุฑคนนี้เพราะ เมื่อก่อนเนี่ยนะเพราะเราเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยพญาครุฑเนี่ยนะ พญาครุฑ ตัวนี้ คือคอยปกปักรักษาคอยปกป้องลุงพลยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะอย่างตอนนั้นเราซึ้งใจมากเลยโอ้โหซึ้งใจมากๆน้ำตาจะไหล โอ้เมื่อก่อนนี่ใครเขาผมก็เข้าไปเชียร์โอ้ยได้ยินเสียงเย้ยวเย้ยวที่ไหนนะโอ้โห ด่าไก่ตัวขาวนั่นนะ โอ้ยผมก็เข้าไปเย้ยวเย้ยวกับเขาอ่ะไม่ต่างกับม็อบอ่ะโอ้โหเย้ยวเย้ยวกับเขาด้วย เฮ้ <coughs> แต่มาวันนี้ มันเปลี่ยนไป แต่ผมมองการเปลี่ยนนี่ผมไม่รู้ว่าใครเปลี่ยนไปนะ พญาครุฑหรือลุงพลเปลี่ยนไป แต่ที่แน่ๆเนี่ย ในความรู้สึกของผมที่เห็นวันนั้นนะเห็นพญาครุฑวันนั้นนะ กับพญาครุฑวันนี้ผมว่าพญาครุฑเปลี่ยนไปลุงพลยังเหมือนเดิม เปลี่ยนไปตรงไหน ไม่เคยรักแล้ว กูจะไม่ ตบยุงให้มึงแล้วเมื่อก่อนนี้คอยปกป้องหมดเลยนะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แล้วเดี๋ยวนี้ ลุงพลมีแผลเวอะ จากที่ ถูกใส่ร้ายต่างๆนานาคนนักรบมันก็ต้องมีแผลนะ ถูกใส่ร้ายต่างๆนานาพวกนี้มันก็ได้กินเลือด มันก็อยากจะมาไอ้นี่เขา ทำเขา โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะก็อยากจะดราม่านะจะว่ารักก็ไม่ใช่หรอกผมมองในความรู้สึกของผมว่าเขาไม่รักลุงผมแล้ว ในเมื่อไม่รักก็ไปไม่รักตรงไหนโอ้โหวันก่อนนะเห็นไหมล่ะ ปกติลุงพลร้องไห้นี่นะ บางทีผมก็บอกว่าโอ้ยลุงมัน เยอะเกินไปแล้ว ผมก็ไม่ได้อวยลุงพลทุกวินาทีนะ ไอ้โอ้ยอะไรก็ร้องไห้แต่เขาเอาของมาให้นะร้องไห้เราไม่ว่านั้นมันตื้นตันใจ แต่ไปร้องไห้บนเวทีนะร้องไม่ได้นะอันนี้บางทีผมก็ อยากจะเบิร์ดกับลาลุงเหมือนกันนะ รักก็รักเถอะ แต่ผมก็มองไปในทางที่ดี ก็ไม่เป็นไร แต่ผม มาเห็นวันนั้นน่ะมาเห็นวันนั้นน่ะมาเห็นพระยาครุฑนะ พญาครุฑเขาทำกับลุงวันนั้นแล้ว มันแปลกอะ น้ำตาตกหลังพวงมาลัยเนี่ยเหมือนเอาน้ำใส่ได้วิ่งไปปรี๊ดถ้าตกเมื่อไหร่ก็ ถ้าไม่ไปถึงกกอกนะมันที่จริงมันจะต้องไปถึงกกอกแต่ถ้ามันไม่ไปตกที่กกอกมันตกกลางทางล่ะ แล้วคุณจะออกมายังไงร้องห่มร้องไห้ต่อ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละพวกเนี้ย นี่แหละ โอ้โห ฝั่งหนึ่งรีบมา อย่างมาก น้ำตาหลังพวงมาลัยครั้งนั้นผมมองดูแล้วว่ามันเจ็บปวดแสบเข้าไปถึงทรวง ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ลุงพลคิดอยู่ในใจเสมอว่านี่หรือคนที่รักเราปกป้องเรา ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แต่มาวันนี้ เขาบอกว่าลุงเปลี่ยนไป ลุงพลคิดในใจว่า ไม่รู้ว่าผมหรือเขาที่เปลี่ยนไป เห็นไหมล่ะใครเปลี่ยนอ่ะ FC ทุกคนลองคิดดูสิใครเปลี่ยนไป การเดินทางครั้งนี้นะมันมีอีกคนนึงที่เจ็บไม่พอกับลุง นั่นก็คือองครักษ์ของเขาจ่าเอ็ม รถยิ่งวิ่งใกล้เข้าไปถึงกกอกเมื่อไหร่เนี่ยนะ มันเหมือนกับว่า จ่าเอ็มกับลุงเนี่ยห่างกันออกทุกทีทุกทีทุกที เพราะเขาเป็นคนจงรักภักดีเนี่ย เขาอยากอยู่กับลุง ด้วยสันดานของทหารนะเขาจะคอยปกปักรักษาให้ถึงที่สุด พวกนี้พวกทหารเนี่ยมันจะไม่ไว้ใจใครสักคนในวินาทีที่ว่าคอขาดบาดตายเนี่ยนะ มันพวกทหารเนี่ยมันจะ จงรักภักดีต่อไปนั้นวินาทีนั้น จ่าอาร์ตไม่เคยจ่าเอ็มไม่เคยไว้ใจใครสักคน ที่จะมาปกป้องลุงได้ แต่ยิ่งใกล้ยิ่งห่างยิ่งใกล้ยิ่งห่าง พอถึงกลางทางก็ต้องแยกทางกันฝั่งหนึ่งไปปฏิบัติหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งมาเพื่อให้เขาเชือด น้ำตาท่วมทั้งในรถท่วมทั้งกกอกแต่น้ำตาที่ท่วมกกอกเนี่ยนะ เคยผิดหน้าหนูอะเคยผิดหน้าหนูอะ ผิดหน้าหนูอะ แต่น้ำตาที่ท่วมในรถเนี่ยนะมันเจ็บปวด มาร้องไห้ตอนเห็นหน้ากันแล้วค่อยต่อว่าและร้องไห้ก็ได้ คนแบบนี้เหรอที่เราคน คนหนึ่งที่เรารักเราอยากจะให้ไปอยู่แบบนี้เหรอ เห็นปากงุ้มๆนะ FC ทุกคนดูดีๆ คือบ้านลุงพลน่ะ ที่เขาว่าพญาครุฑพญาครุฑเนี่ยดูดีๆนะมันไอ้แร้งหรือเปล่าไอ้แร้งก็ปากงุ้มนะ นกเข้าแมวก็ปากงุ้ม เงียบเลย นะ ในฐานะที่ผมเป็นคนขับ รถทัวร์คันนี้ ของลุงพล ผมก็จะต้องปกป้อง FC ของลุงพล ทุกคน ให้ ปลอดภัย ในการนำทัวร์ครั้งนี้ 20,000 กว่าคน แต่ต่อไปเนี่ยนะอย่าไปคิดนะถ้ากระแดะกระแดะกระแดะมาหาลุงพลเนี่ยนะผมจะพาทัวร์คันนี้ไปถล่มนะจะบอกให้ ไม่ใช่ว่าตบหัวแล้วมาลูบหลัง สวัสดีครับ